ด้วยนะ มันพร้อมนะมันไม่
เล่นซ่อมไฟเมื่อคืนนี้สี่ทุ่มนี่ครับที่ไปแจ้งที่สภา
แจ้งสภาแจ้งตอนไหนครับ
หมายถึงเมื่อวานนะครับสภาเอาเรื่องมาคุยกับผมอะ
ผมไม่ได้ไปสภาเลยวันนี้ไม่ได้แจ้งเลยเลยครับ
ไม่ต้องถามน้องๆกันไหมก่อนเราจะแก้ตัวหรืออะไรทุกอย่าง
เอ้ยน้องๆที่โดนอะมึงโดนแก๊งอะไรนะ
เรื่องที่ เรื่องที่นี่
ฮัลโหลใช่ โอ จี จริงไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับเรื่องที่เล่นหรือเปล่า ใช่ไหมที่ที่ลง
เรื่องซ่อมไฟ
เราก็เต็มที่แล้วปล่อยเขาไป
ไม่ที่ผมออกไปก่อนนะครับที่ผมออกไปก่อนแล้วผมเข้ามาใหม่อ่ะ
ผมไม่ผมเตือนตลอดครับแต่ผมไม่เคยแจ้งใครเลยนะผมเจอแบบนี้บ่อยๆนะ ผมผมเล่นผมเจอแบบนี้ผมก็ไม่เคยแจ้งใครนะครับอันนี้ ผมเจอแบบบ่อยมากผมซ่อมไฟประจำอะครับแต่ผมก็ไม่เคยแจ้งใครนะ
แล้วใครจะแจ้งอ่ะก็มีแค่คุณไม่ใช่หรอกเล่นกับผมอ่ะที่ผมลงไปอ่ะ
โอ้ยผมเจอเยอะมากถ้าผมแจ้งผมแจ้งแบบเต็มไปหมดเลยครับผมผมว่าเนี่ย ผมผมถามแล้วนะผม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 เล่นชุดนอกด้วยในในนั้นมีสองคนเองครับที่อยู่กับที ผมไม่ได้แจ้งนะผมบอกเลยเพราะว่าผมเจอเยอะอย่างเยอะเลยผมไม่คิดจะแจ้งเลยเรื่องเรื่องอย่างนี้ ผมก็บอกว่าผมเตือนตลอดหลายหลายแก๊งเลยผมก็บอกว่ามันเล่นไม่ได้นะครับแบบระวังโดนโดนโดนแจ้งอะไรเงี้ย
แต่ผมกลับตั้งแต่ว่าผมกลับมาเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ผมเล่นลูปทีไรแล้วเจอว่าคนที่ผมโดนสภาเรียกสองสามรอบเลยนะ
อุ้ยผมไม่เคยแจ้งเลยครับเพราะผมไม่เคยแจ้งใบอยู่แล้วนะ
ไม่รู้เดตั้งแต่ผมเล่นไอ้ดอบกลับมาใช่ป่ะผมเล่นไอ้ดอบเจอพวกคุณอะ
ครับ
รอบรอบนั้นนะผมเล่นผมก็โดนสภาเรียก
เฮ้ย
ว่าว่าไม่เห็นวง
ที่ที่ที่คุณบอกผมใช่ไหมพวกน้องผมก็ไม่เคยแจ้งใครเลยนะครับเรื่องแค่นี้แบบว่ามันมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบใหญ่โตอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มันจะบังเอิญไปหรือเปล่าที่ผมกลับมาปุ๊บเล่นไอ้ดอบปุ๊บผมโดนเล่นเจอคุณนะผมโดนพอมาเล่นซ่อนไฟอีกผมเจอคุณอีกผมก็โดนอีกมันจะบังเอิญไปหรือเปล่า
พี่ครับทำไมพี่อีโต้จังครับ
มันน่าจะมีคนอื่นด้วยหรือเปล่าผมผมไม่เคยแจ้งนะเรื่องแบบเนี้ย ผมผมเจอบ่อยมากซ่อมไฟที่ออกนะครับผมถ้าผมแจ้งผมก็โหยผมแจ้งไปเยอะแล้วผมไม่เคยแจ้งเลย เล่นเล่นสนุกสนุก
พี่ตีพี่ พี่ตี
ก็จริงนะผมก็คิดว่าเล่นสนุกสนุกกันนะ
พี่เดย์เดี๋ยว พี่เดย์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้นมาเดี๋ยวพี่เต้นมา
ว่า
อยากมันนะพี่
ทำไม
แต่ผมอยากลองดูอีกสักรอบอ่ะอยากแก้มืออ่ะโอเคไม่ไหวแต่อันนี้ไม่แน่
มึงมีเรื่องเหรอหรือมีเรื่องเหรอ
มันมีเรื่องกันเนี่ยผมจะไม่รู้เลยมันมีอะไรกันแต่ว่ามันมันบอกว่ามันแจ้ง โอ จี อ่ะ
ไม่แล้วมึงจะให้ทำไง
ผมอยากถามพี่เฉยว่าพี่อยากเล่นไหมพี่อยากลองอีกสักรอบไหม
ไม่ไม่มึงไม่ต้องถามกูมึงตัดสินใจกันเองเว้ยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่า
ไม่ผม ผมไม่ได้อยากเล่นอ่ะพี่เหงาไหมล่ะ
ไม่อยาก ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นไม่ไม่กูอยู่ได้ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่น ตัดสินใจกันเองได้เลย
อือหือ
ใช่ครับ
แต่ในกรณีผมไงครับมันในมุมมองผมอ่ะมันต้องในมุมมองผมมันก็มีแค่คุณอ่ะที่เล่นกับผมอ่ะ
ผมไม่ได้แจ้งนะครับผมไม่ได้ไปสภาหรือไปไหนเลยนี่
ไม่ตัวน้องหรือเปล่ามันจะเป็นต้องอันนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่น่ามีใครแจ้งเรื่องแบบนี้นะครับผม
ต้องพูดเฮียอะไรเยอะขยะไอสัตว์ ควายเฮียตอแหลให้ได้เรื่อยๆนะตอแหลให้ได้ตลอดนะไอสัตว์เฮียขยะไอควาย
โอ้ยจีปากมึงเลขอะไรอ่ะเอาอะไร
ตอแหลให้ได้ตลอดนะไอเฮีย
ชูเพื่อนยังอ่ะ สวยน้องชาย
โหลไอ้เหี้ยเทลมึงทำเหี้ยอะไรกู
ควายพูดเยอะนะ ไม่ได้มันไม่สวย
ไปสภาเลยก็ได้ไหม
รถไฟอ่ะ
กูแล้วแต่ปูอ่ะได้หมด
แกก็ตอบคุยแล้วสมเพศ
กับไปน้องรักคุณอ่ะเฮ้ยกับไปเพื่อนคุณอ่ะ เหรอเจมีอาการอ่ะเจไอ้สัตว์มีอาการเหรอ
เฮียมีแต่ตัวปาก
ขับไม่ได้รถขับไม่ได้รถเป็นไรอ่ะ
ได้ลองแผนแผนที่อะไรวะ แผนอะไรวะอยากลองแผนแผนอะไรวะ ใครยิงล้อกูไอ้สัตว์ ไปสภาเนี่ยป่ะคนดู เพลงนี้พี่แค่นึกถึงนึกถึงอะไรวะ น่าจะใช่มั้งเดี๋ยวพี่ไปฟังเขาก่อน
สวัสดีครับพี่ตี
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
พร้อมเมื่อไหร่ครับ เออกูก็ไม่ได้ยินเนาะ
อันนี้อันนี้มีอะไรกันอ่ะเพื่อนผมขึ้นมา
เยอะเยอะเยอะ
มีปัญหาเพื่อน
เจเขามีอาการอ่ะเพื่อน
รออะไรเพื่อนหาเรื่อง
รอเจมีอาการเหรอเจ
เฮ้ยอยาอยาเดี๋ยวพอเพื่อน
โอเคโอเคโอเค ติดตลกเลย
อะไรจ๊ะ
หืม
ไม่ว่า
หืม
ไม่ว่าเป็นคน
พร้อมคุยยังครับโอเจ พร้อมกี่โมงครับเนี่ย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอาไปขายดิหาคนซื้อต่อดี นี่
ผมไม่พอใจครับเรื่องที่น้อง
เข้าเข้าเข้าห้องน้ำ
มีเรื่องอีกครับ แต่ว่าเอาเอาเรื่องนี้ให้มันจบก่อนครับ
ครับเดี๋ยวเรื่องนี้จะไป
เอาเอาเรื่องนี้ให้จบก่อน
ฮัลโหลไว้มาสภาดีไว้เพื่อนไว้อยู่ในบอปะที่ที่มันทำอะไรกับมึงไว้
ตายไว้มาหน่อยเดี๋ยว
ซื้อเรื่องอย่างนี้มันมันอาจจะมีมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ เด็ก
เออนึงน้อง
งั้นเดี๋ยวเอาเคลียร์เคลียร์ทุกแผลเลยก็ได้ครับ
เล่นเล่นใบน้อยก็ได้ครับแต่ขอเงินเดิมพันเยอะ
ไม่อยากเจ็บหนักก็เล่นไปน้อยนะครับ
เราลองเสนอกันเลยครับว่าอยากเล่น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องอีกครับไอเปาพูดดิ
ไม่เราให้สภาตัดเรื่องนี้ก่อน
ไม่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 ยังไม่ก็จะพูดรวมๆก่อนเนี่ยหลายๆเรื่องอ่ะพูดรวมทีเดียวเลย แล้วค่อยให้สภาตัดทีเดียวเลยนะไอเปาพูดเลยเรื่องเองอ่ะ
เก้าสองสองครับ
ผมผมโดนผมโดนแทงที่คาโนคนที่คิงอ่ะที่ตอนนี้อยู่ในแก๊งไหม
ไม่อยู่ครับจริงไม่อยู่ในแกงครับ
น่าแต่เขาแทงผมอ่ะ
แต่ตอนนั้นเขาใส่แต่ตอนนั้นเขาใส่ชุดแก๊งนะตอนนั้นอ่ะอันนี้นับไหมสภาเขาเคยอยู่แก๊งอ่ะเขาใส่ชุดแก๊งด้วยตอนนั้นอ่ะ
ใส่ครับ ก็เขาแทงอ่ะผมจะรู้ไหม
เขาน่าจะเห็นว่าเป็นคนรู้จักอะครับแต่พวกผมไม่ได้ตลกด้วยอะ
ๆเพื่อนผมไม่น่ารู้จักนะครับแต่เขามาแทง
มีมีรูปไหมขอดูรูปได้ปะ
มีรูปป่ะเปล่า
โอ้มันนานอยู่นะพี่เป็นอาทิตย์อะ
ตอนนั้นว่าผมยังไม่พร้อมไง
พี่เตสพี่ไวมาละ
ไหนไปเพื่อนไป
อันนี้คือ
ข้างหน้าเลย
คุณคุณคุณไม่รู้จักคิงใช่ไหมครับคุณไม่รู้จักคิงเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ
คิงไหนวะเพื่อนคิงไหนวะ
ไม่ถ่ายเปาเลยเรื่องไอ้เปาเนี้ย
รอไว้เพื่อนนานบอกเรื่องเขาไปดิใครมีอาการกับมึงวะเพื่อน
เอ้ยเพิ่งเอาเรื่องไอ้เปาก่อน
เรื่องของปาโลที่เล่าอ่ะ อันเนี้ยมันฟันธงไม่ได้ว่าให้เล่นได้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวไม่อยู่ถูกปะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไอ้ไว้เอา
เอาน้องๆนะครับนี่ไงผมไม่ขัดไม่อะไรมันอยากเล่นอะไรมันทำอะไรผมได้หมดผมบอกแล้วไม่เล่นก็ไม่เล่นเล่นก็เล่น
คือออกสุนทรมาแล้วเขามาเดินวนต่อหน้าผมแบบแบบหน้าโรงพยาบาลอะนกอินทรีอะครับ
เข้าห้องน้ำแป๊บ
ใช่ไหม
เดินวนเหมือนนั้นเนี่ยเหมือนวนวนเหมือนวนวนตัวผมอะไม่รู้เขาวนทำไม
ใช่เหรอผมเดินวนเหรอ
ใช่ครับผม
พี่ไว้ถอดถอดหน้ากากเอ้ยพี่ไว้ถอดรองเท้าหน่อยนะ
เพื่อนผมไปโรลีนะ
ผมผมเล่นจริงลงแล้วผมผมจำใครไม่ได้หรอกครับ
ผมไม่ได้ครับผมใส่สูทนะครับ
จำจำจำไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ก็ก็ก็ไม่ได้เลยนะครับแต่แบบตอนออกมามันเดินวนหน้าโรงพยาบาลนะอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วมันเดินวนต่อหน้า
ผมเดินรอคนอยู่ครับผมไม่ได้เดินวน
ไม่ใช่กวนส้นตีนเหรอ
วนเป็นวนเหมือนเวียนเทียนแล้วคุณอะสามรอบแล้วมั้ยเนี่ยจุดใช่ครับผมจุดเทียนได้ไหมใช่ครับผมจุดเทียนได้ไหมครับ จะได้เดินวนวน
เอ้ย สภาผมว่าเรื่องนี้มันไม่น่า
ให้สภาตัดสินดีกว่าครับผมว่า
ก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนเขาเดิน
เดินวนนะเพราะผม
ก็เหมือนเขาเวียนเทียนนะครับ
มันกวนส้นตีนอ่ะสภาไงมันกวนส้นตีนอ่ะ
คน
เอางี้ดีกว่า
เอาง่ายๆครับ มามาเดินวนแล้วเหยียบตีนพี่ผมอ่ะพี่ผมเหยียบตีนอ่ะเล็บขบอ่ะครับ
ไม่สภาพผมอันนี้ผมจริงจังละสภาจริงจังละก็คืออ่ะเพื่อนผมเล่ามาใช่เอาจริงโทรมาใช่ไหมก็คือเขามาวนหน้าเหมือนกวนส้นตีนอ่ะง่ายๆแล้วสภา
มีอาการอ่ะ
ถึงจะตื่นเหมือนมีอาการ
ง่ายๆเลย
อืมวนรอบเดียวไม่เป็นไรวนรอบเดียวนี่ไม่ได้สามรอบเนี่ยเหมือนจุดจุดไฟเวียนเทียน
จริงครับรอบสุดท้ายแล้วก็เหยียบเล็บขบพี่ผมด้วยครับ
ผมอยากรู้ว่าเรื่องเรื่องไหนสภารับมา
พอแล้วพอแล้วเต้เต้พอแล้ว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 
ถ้าท่านเรื่องที่เล่นได้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกครับที่อันนี้ใช่ไหมมีปะ
เรื่องผม ถูกไหม
ก็คือได้แค่เรื่องเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอจี tier อะไรอ่ะ tier หนึ่งหรือ tier สอง
tier หนึ่งครับ tier หนึ่ง
ตาย
มีกี่คนครับสล็อตสามสิบป่ะ
สามสิบเพื่อน tier หนึ่งสามสิบเพื่อน
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซอสมีเท่าไหร่
สามสิบ
แล้วสภาเรื่องนี้ให้กี่ใบล่ะครับ
เอ่อ
ผมไม่เลือกครับอยากเล่นใบน้อยหรือใบเยอะครับอ่ะลองว่ามา
เสนอกันก่อนได้ไหมคะ
เล่นกี่ใบอะดีครับเรื่องมาว่ามาแล้ว
งั้นถ้า
เสนอมา
ถ้าแค่เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องที่เสียงแข็งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นขอแค่สิบห้าใบพอครับ
สิบห้าใบแต่
น้อยไปเปล่า
ไม่น้อยไปน้อยไป
มัน
น้อยไปนะสิบห้าใบ
tier หนึ่งอ่ะ tier หนึ่งสภา tier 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 หนึ่งมันจำกัดกี่ใบครับขั้นต่ำมันสี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยปล่อยปล่อยเงียบดิ
ขอ MKK พูดคนหนึ่ง โอ จี พูดคนหนึ่ง
นะครับเดี๋ยวผมพูดกันนะครับ
ตัดสินใจ ไม่ต้องมาแย่งกันพูด
ขั้นต่ำมันกี่ใบครับใน
tier หนึ่ง tier หนึ่งขั้นต่ำสี่สิบใบครับ
งั้นก็
สี่สิบใบ
งั้นก็สี่สิบใบครับ
ได้
เออสี่สิบใบสิบ
เดิมพันเท่าไหร่เดียวเดิมพันเท่าไหร่เดียว
ไม่ไม่มีครับ
สิบ M
ผมเอา
ตอนนี้ตอน
เอางี้เอา
เริ่มต้นที่หนึ่ง M นะคะ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมถ้าผมลดใบให้อ่ะเพิ่มสินเดิมพันได้ไหม
ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
แต่ต้องชี้แจงก่อนว่าตอนนี้คือเงินขั้นต่ำในการเดิมพันอะคือหนึ่ง M นะ
คือ คือคือต้องมีขั้นต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่คือหนึ่ง M
แต่ว่าแล้วถ้าถ้าแต่เกิดฝั่งเขาอยากได้สิบ M แล้วฝั่งผมเอาหนึ่ง M ก็คือเป็นหนึ่ง M ใช่ไหม
ใช่ครับสภาตัดให้ขั้นต่ำหนึ่ง M
งั้นก็สี่สิบใบหนึ่ง M
ไม่ครึ่งครึ่งเหรอสภา
ครึ่งครึ่งเดี๋ยวสภา
ฝั่งนู้นยื่นใบฝั่งผมยื่นสินเดิมพันอ่ะมันต้องครึ่งครึ่งไม่ใช่เหรอ
พี่แคทอยู่ในวอลปะพี่แคทไปไหนเรียกพี่แคทมาดิใครทำเสียงอะไรอ่ะ
พี่อย่าเพิ่งปั่นดิในสภาติดเล่นอะไรกันวะ
พี่ติเรียกอะไรครับพี่
ถามก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็น story แรกที่เขาแบบเขาเพิ่งเริ่มบังคับมาหนึ่ง M เหมือนกันหนูไม่มั่นใจ
ใช่ครับมันนี่ไม่แต่มันต้องตัดกลางครับ
เรียกอะไรครับพี่เรียกอะไรครับ
ดูไว้หน่อยนะครับอย่าให้เขาบัฟกันนะ
แค่ผมไว้คนละหมดนะครับ
ครับผม
มามาเดี๋ยวคุยให้มา
โหเฮียเรียกอะไรพี่พี่เต
อยากโดนไหมโดนจิ้มครับ
ฮัลโหลครับพี่แมนแมน
เดี๋ยวพี่คุยเองเนาะ
ครับพี่นั่นนั่นนั่นใหญ่จ้า
พี่พี่โอจีพี่พี่โอจีครับ ขอสี่สิบใบเจ็ดล้านได้ไหม
ไม่ไหวครับเงินเดือนเจ็ดล้าน
ห้าล้านได้ไหมครับ
งั้นสามสิบใบได้ไหมสามสิบใบเจ็ด
ไม่ผมเรียกสิบล้านเลยนะ ขอสักห้าล้านได้ไหม
เอ็นสิบสุดท้ายมันตัดมาห้าล้านอยู่แล้วทำไมไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสภามาชี้แจงก่อนได้ไหมครับ
ขอข้าวหน่อย
ไอ้พี่เต
กระเป๋าพี่
แปดสามหนึ่ง
พอดีเพิ่งประมูลเอ่อมันตอนก็หมดแล้ว
ประมูลเหมือนกันครับได้
ปัญหาใครครับปัญหาใครครับ
ประมูล
ปัญหาใคร ปัญหาผมไหมก็ไม่ใช่นะ
ไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องแหลมดีทีหลังอ่ะ
ไม่ไหว เดี๋ยวรอสภาดีกว่าครับ
ครับผมอินซีตัวอินซีนี่น่า
เออประมูลมานี่
แต่แต่เสียงที่คุยตอนแรกนี่เสียงเหมือนอยากเล่นเลยนะครับใครคุยอะตอนแรกอะ
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
อยากได้เสียงคนชื่ออะไรวะเสียงลำดับไหม
พี่เอง ใจเย็น
อยากฟังเสียงคนชื่ออินซีครับน้องอินซีอะ
เย็นเย็น
ครับว่าไงครับ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เท่จัดเลยว่ะ
ว่าว่าไงครับสภา
อุ้ยพอถอดหน้ากากแล้วหล่อจัด
โอ้โห
ไอ้เขินเขินเอ้า
เฮ้ยเจนเพื่อนเจนเพื่อน
โอเคค่ะ ได้คำตอบแล้วอันนี้พี่ก๊อฟมาบอกว่าถ้าเกิดว่าเงินถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ขั้นต่ำหนึ่ง M ค่ะ
งั้นก็ตามนั้นแหละครับ
งั้นถ้าหนึ่ง M ผมเพิ่มใบได้ไหมครับ
จิ๊บจิ๊บเวกเตอร์มาหน่อย
เรื่องนี้
ไม่จะให้คนเซ็ต
หรอ
ว่า
ที่เธอเคยบอกฉัน อย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อย่าขอโทษที่ทำไม่ได้ที่วาดไว้ด้วยกัน อย่าให้ฉันต้องเหงาคนเดียว
มีจริงๆเหรอสามสิบคนจะไม่มีจริงๆเหรอ
ไม่มีนะครับตอนนี้
ลง
เงินแก๊งมีไม่ถึง ห้าเอ็ม เลยครับตอนนี้
โอ้เก็บเงินยังไงครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้
กัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หายเออ เพลงนี้พี่แค่นึกถึง ร้องไงวะ <coughs> แค่นึกถึง
เดี๋ยวผมไปไล่เตะฝุ่นเรื่อยๆครับ
ผม
ว่า
เตะฝุ่นชิว
ว่าแต่แต่ว่าสมมติว่าไม่ยังจะก็จะคุยเรื่องนี้ได้
ครับ รู้เลยครับ
งั้นก็
ใช่ครับแต่แต่มันไม่แต่มันไม่มีกฎห้ามเราถูกป่ะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเขามีมีโปรเจกต์ก็คือได้
งั้น โอ จี ก็ตามนี้ครับสี่สิบใบหนึ่ง
สภาสภางั้นผมงั้นผมเสนอห้าสิบใบครับ
แล้วเคลียร์ทุกอย่าง
ห้าสิบใบหนึ่ง
ห้าสิบใบ
ผมเสนอครับเสนอเสนอ
แล้วแล้วห้าสิบใบอันนี้คือเคลียร์ไหมครับ
ไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์ผมอยากได้เงินไม่ได้อยากได้ใบ
ถ้าคุณ เลือกเองห้าสิบใบคุณเลือกเองไหมคุณเลือกเอง
แต่ก็ผมก็ยืนยันสี่สิบใบเหมือนเดิมครับ
ครับผมงั้นก็ตามนั้นครับงั้นก็ตามนั้นครับสภาตัดเลยครับ
งั้นตามนะสภา เดี๋ยวผมไปเล่นเตะเตะคุณข้างหน้าเขา คนของเรา อันนี้ผมเขาขอรับโอจี
เพลงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เงินเดิมพันเขาขอแล้วครับ อันนี้ขอ
เขาเขาขอทุกอย่างแล้วสภา
ผมเอาตามที่เขาขอหมดเลยนะเนี่ย
ของนี้ก็ต้องได้บ้างครับ
ถูกครับ
ให้ผมรับหมดเลยนะสภา
ไม่สภาก็คือเนี่ยสี่สิบใบเกมนึงอ่ะเขาเสนอมาครับ ไม่สภาก็ต้องตัดเป็นกลางสิครับ
เอางี้ไหมเนี่ยอ่าเรื่องเรื่องเงินผมก็ให้แล้วเนี่ยเรื่องใบผมก็ให้แล้ว
ถูกครับ
เออผมขอเรื่องปลด limit ได้ไหมจะจบวันไหนอะครับสี่สิบใบอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่ามันอุ้มกันยาก
เออหกวันอ่ะสี่สิบใบผมอ่ะ
อยากจบช้าเหรอครับนี่
อ้าวมันอ่ะ
คนอื่นอย่าเพิ่งแทรกได้ไหม
เอาสมาธิไหมครับผมได้ยินเขาพูดก็ได้หมด
ปลดปลดปลดก็ได้ครับ
ได้ครับงั้นปลดทุกอย่าง
แล้วปลดเลย
ฮัลโหล
ปลดทุกอย่างเลยครับปลดทุกอย่างเลย
เริ่มกี่โมงดีคะ
มองอ่ะ
เธอกับเขา
เฮ้ยไม่มันมันมันจะมันจะเล่นไม่ได้
เข้าใจด้วยดี ในวันนี้ฉันไม่ต้องพูดอะไรกับเธอแล้ว
สอรี่
ไม่อยากทำให้ใครลำบากใจ แต่ตอนนี้ห้ามมันไว้ไม่ไหว
ผมบอกใครนะ
เธอกับเขาคงไปได้ดี และวันนี้ยังจำสัญญาที่ให้กับเธอไว้
นี่ทุ่มหนึ่งก็ได้ครับ ได้ครับทุ่มได้ครับ
เขาไม่สนใจละ เออ รู้ละ ไอ้เหี้ยเขาทิ้งกูไปแบบของแท้ของจริง ทิ้งแล้วทิ้งเลย จริงจริง
พรุ่งนี้ทุ่มครึ่งพี่ กด limit
ได้ได้ได้โอเค
แค่ก่อนเริ่มรีบก่อนเริ่มรีบ
จะได้เคลียร์เพราะว่า อ่าแม่กดอะไรที่ก็
ว่าเมื่อกี้เจลอยู่
เอ่อประกาศคุณลาสตอรี่หน่อยครับ
อะไรนะ
กด limit ก่อน
ร้องเพลงให้ฟัง
เพลงอะไร
หยุดเธอเองไว้ที่เดิม ก็ทุกความทรงจำที่มีเธอนั้น โจมตีกันโดยไม่หยุดพัก และฉันแค่อ่อนแอ แม้รู้ดีในตอนนี้ เธอกับเขาคงไปได้ดี
เพลงนี้หนูน่าจะต้องร้องให้พี่กับสภามากกว่าหรือเปล่า
ในวันนี้ฉันไม่ควรพูดอะไรกับเธอแล้ว เย้ยวู้ เอาใหม่ก็ได้วะ
ว่า
ผิดเพลงผิดเพลงผิดเพลงอ่ะอันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูกแล้ว เมื่อเธอต้องการลากับคำว่าเลิกกันมันเหมือนหัวใจจะถูกเชือนไป ไม่ทำอย่างไรโปรดเปลี่ยนใจแล้วอย่าไปไหนอีกเลย ก็ชีวิตจะเป็นจะตายอยู่ที่เธออย่าบอกฉันว่าจบกันใจไม่รับฟัง โปรดกล่าวคำที่บอกมาว่าจะไป เธอรู้ไหมนาทีที่ฟังเธอพูดลา มันก็เหมือนโลกใบนี้มืดไป ฉันจะอยู่อย่างไรถ้าหัวใจมันไม่มีเธอ
โอเค
อยู่ไม่ไหวคนเดียวเมื่อไม่มีเธอมันเหงามันเหนื่อยมันเหมือนไม่มีอากาศจะหายใจ ฉันไม่รู้จะอยู่อย่างไร อยู่ไม่ไหว ลำพังอ่อนแอเกินไป บางว่างแปลกๆขอให้เธอช่วยกลับมาได้ไหม ก็ให้เพียงเธอกลับคืนมา
ไม่เราตอนนี้
ใจเย็นใจเย็นให้ดู
พี่เตียโอเตียพี่
ว่าไงว่าไง
โอจีอ่ะพี่
อืมใช่
เรื่องอะไรวะพี่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่รู้เลยมันทะเลาะอะไรกันไม่รู้
เห็นอะไรไม่รู้เคลียร์แผลตอนแรกเจอเข้าไป แต่เมื่อกี้พี่ตีผมไปกับครับพี่ก่อนนะพี่ เจอพี่ชาย
เจอกันน้อง
นะครับพี่ชาย
Shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.